ทึมทึมอ่าก็กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม My Cast Gaming แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วงรีวิวดีๆจากใจนะฮะ ตอนนี้ก็มีเกมใหม่ของทาง Leo Game ส่งมาให้แล้วนะฮะ ตัวนี้ ดูฮะ Leo Games Thailand นะฮะ ตัวนี้จัดส่งฟรีถึงบ้านคุณนะฮะ คุณผู้ชม แผ่นทั้ง พี เอส สี่ พี เอส Vita หรือว่าจะเป็นแผ่นเกมของ พี ซี นะคุณผู้ชมฮะ มือหนึ่งมือสองจัดส่งให้ฟรีเลยทีเดียว อันนี้ก็ดูได้ฮะ คุณผู้ชมอาจจะงงนะว่าทำไมมันมีแต่กล่อง ผมเอาเกมออกมาแล้วจ้า นี่อยู่นี่ฮะ เป็นเกม Need for Speed Need for Speed ภาคล่าสุดของทาง พี เอส สี่ ฮะ แล้วก็ไม่มีภาคไหนแล้วก็ให้ดูนะฮะคุณผู้ชมว่าเป็นไงสินค้าระดับพรีเมียมแน่นอนฮะ ปกใหม่ใส่กิ๊ก ตัวนี้ ฟึบนี่โอเคเอาหุ้มมาอย่างดีฮะ ตัวเองฟึบ Need for Speed อันนี้น่าจะเป็นภาคต่อจาก Underground น่าจะเป็นภาคของ Underground แต่ว่ามารีเมคทำใหม่นะคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าสนุกแน่นอนฮะ ไม่นานนี้อาจจะมีการ cast ให้ดูกันก็เป็นได้ ก็โอเคฮะ ผมขอจบการรีวิวดีๆไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เจอกันใหม่เมื่อฟ้าสาง สวัสดีครับ และอย่าลืมเกมดีคุณภาพต้อง Leo Game เท่านั้นครับผม อาจารย์เอ๋บ๊ายบาย